กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมยูโรนะครับ วันนี้อยู่กับเรายูโรสเต็งนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire นะครับ โอ้เรือทำไมพูดเร็วขนาดนี้นะครับ โอเค ตัดไปตอนเข้าเกมนะครับ แป๊บนึงนะครับผมตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับ โอเคทุกคน โอเคครับทุกคนวันนี้ ตอนนี้เราก็เข้าเกมแล้วนะวันนี้ก็ละ เล่น อะไรดีทุกคน ทุกคนให้ผมเล่นอะไรดีครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ แต่ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ วันนี้ก็จะเล่น 4v4 แล้วกันนะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้ว 4v4 ขอเล่นดิ ครับทุกคน ตัดไปตอนเข้า 4v4 โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าเกมแล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะเล่นนะ ตอนนี้ ทุกคนท้าผมมาว่า แน่จริงพี่แน่จริงพี่แบบ เก็บให้หมดคนเดียวได้ไหมโอ้น้องพี่ไม่ไหวหรอกครับ พี่ยังไม่โหด พี่ยังไม่โหดเลย พี่ไม่โหดจริงนะ อย่าให้พี่ เก็บหมดเลย ให้พี่เก็บหมดทำไม พี่ไม่ไหวหรอกครับ อุ้ยหัว อุ้ยแหลก เฮ้ยทุกคนเพื่อนดาว ไหนอะ ตื้อ หาละ มาลุมลุมลุมเดี๋ยวใจเย็น โอ้ทุกคน ลุมว่ะ มันลุมผมแป๊บนึง ไก่อะ ผมไก่ว่ะทุกคนไก่เกิน ยังไม่โคตรไก่เลย มันอาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเราก็ต้อง ถ้าอย่างผมนะผมจะอ้อมแบบ นี้แล้วก็ดูต้นทางนิดนึง นะครับ อ้อมอย่างเงี้ยดูต้นทาง แอบดูเนี่ยดูต้นทางว่ามันจะไป ทางไหนนะครับแล้วเราก็ ยิง ยิงใส่ไม่งเลยพันเอล ยิงใส่ไม่เลยก็มาเลย ก็มาเลยก็มาเลยก็มาเลย ก็มาเลยก็มาเลยก็มาเลย ก็มาเลยก็มาเลย ก็มาเลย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  ตรงนู้นตัวนึง มันต้องออกมาสักตัว
มึงอย่ามึงเข้ามาปุ๊บ ไม่ตกใส่
เอา เลย
หัวมึงคืออะไรมึงตกใส่หัวไอ้เนี่ย
เอาเลยเอาเลย เอาเลย โอ้โห นึกว่าปืนอะไรนึกว่าปืนไกล ลูกซอง เวรกรรม ทุกคน เวรกรรม ทุกคนเวรกรรม โอเค ชนะชนะสวยชนะสวย โอเค คราวนี้ก็จะเอาจริงละมา
ที่มีอาการมานอนอยู่ นอนอยู่ตัวเดียวกัน เขาตีกูยังไงเขารับไอ้นี่นะ ตัวเดียวกัน
<laughs>
มันยังไงมันอารมณ์ไม่ตก
เดี๋ยว
หักเลย
จะไปสู้กัน ไปกันเลย น็อกคีนเนอร์ ถ้าทุกคนรู้ให้วิธีมันแบบ มันโทรศัพท์ไม่แหลกก็ ไลค์ตอบผมมานะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะ
ต้องตานะ
เกือบยิงหัวมันแต่ เพื่อนดาวแล้ว มาแล้ว ผมต้องเอาจริงหรือเปล่า แต่ให้ผมเอาจริงก็ดี ไม่อยากเอาจริง <laughs> พูดพังใคร มา เลย ก็มา ก็ดิ ในบ้านในบ้าน ในบ้าน เดียวเลย
แกก็ต้อง เงินก็บอกนะเราเรื่อง อะไรอย่างนี้ กูไม่เรียน
ทุกคนเพื่อนได้ไหม
อัพก็ว่านู่นเลย
เพื่อนได้ไหม สวยมาก สวยงามเลยทีเดียวเชียว เบบี้เลยทีเดียวเชียวนะครับ นั้น โอเคมา
มันจะไม่ดี
อืม
พอมันเร็วอยู่
โอเค
มันพอ
รอมันขึ้นมาดีไหมทุกคน
ผมถามเยอะ
เดี๋ยวมันขึ้นมา
มันมีอะไรนี่
เจบ
ว่า พัน มันได้ยังมันจบแล้วพอ เยอะว่ะ
มันเหมือน หาก็เป็น ไม่มา น้องไห้มันเป็นน้อง มา
พอ
ล่าง
ดีสวรรค์
ล่างล่าง
ไปทุกคน โอ้ ได้
พอมัน
สวยงาม ทุกคนสวยงามทุกคน
มันไฟดับเลยเนาะ ลบเลยล่ะผมมันฟัง ก็เปิดเอง
คราวนี้ผมก็จะเอาลูกซอง นอน ผมก็จะเอาลูกซองมาสู้
เขาถึงว่า
กูคิดอะไรอยู่
บ้านนี้อยู่บ้าน
เอาลูกซองมาสู้ ไหวไหมวะทุกคนผมว่าผมไม่ไหวแน่
อยู่หันใต้ชาวบ้านอยู่
นี่เนาะ บอกเลย ตายครับ
ตายอยู่
อยากจะได้ครับ
คิดว่า
อยากได้ป่ะครับ
หันใต้
อยากได้ ไม่ ปุ๊บปุ๊บ กระโดดชาร์จครับจังหวะนี้ ก็มาดิ ก็มาดิ ล้มหนึ่งครับ คราวนี้เอาไงครับ อยู่ฝั่งนู้นครับจังหวะนี้วิ่งครับรอเลย จังหวะนี้อยู่ฝั่งนู้นครับวิ่งครับ เดี๋ยวแล้วครับ
ฟังเลยลูกก็
นี่นะครับ อยู่หลังนี้หรือเปล่าครับ
ด้วย
ครับจังหวะนี้อยู่ตรงไหนครับจังหวะนี้ ยังไงครับ
เราเยอะ คุณเขาด้วย
สวย ทุกคนชนะแล้ว ชนะแล้วครับ
อันนี้พอดีวันเสาร์ พอดีเลย
ชนะแล้วครับทุกคน อยู่แล้ว
เฮ้ยอันนี้อยู่หลายแล้ว หลายวัน โอ้ไปงานติดข้าว
แต่ไปตอนอยู่หน้านั่นเนี่ยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็บ๊ายบายทุกคน รักครับ บาย Go.
ว่าเงินวัน
แม่